สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพแทนตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสเดินทางมาเลยนะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณ3ตนนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าวิหารตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านขวามือเรานี้ก็เป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับโอ้โหหลังใหญ่มากเลย เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้พระนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สาระดีๆอยู่ในคลิปนี้เยอะเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมเยียนสถานที่ วิหารพระไปกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ได้ทั้งความสุขและได้บุญเต็มที่เลยนะครับช่วงนี้อาจารย์หญิงพาไปเลยนะครับ
ค่ะไปค่ะ ช่วงนี้มาไหว้พระพร้อมกันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์แล้วนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระและมาปิดทองกันอย่างมากมายเลยนะครับเอาช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้หลังจากที่อาจารย์หญิงพาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไป เราก็มาคุยกันสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้พระ ที่บริเวณด้านอื่นต่อไป สำหรับวิหารหลังเก่านี้นะครับก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่นี้อยู่เสมอๆนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมสังเกตนะครับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและองค์พระทุกๆองค์นะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับมีร่องรอยการปิดทองอย่างมากมายเลยครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เป็นสถานที่ อยู่ลักษณะกลางชนบทนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบชนบทเราคิดว่าถ้าท่านมีโอกาสมาที่วัดโพธิ์แทนแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับเพราะว่าสถานที่นี้กว้างมากเลยครับแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าวิหารตรงนี้นะครับหลังจากที่อาจารย์หญิงพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา น้อมสักการะบูชาขอพร กับพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็บริเวณองค์พระที่อยู่ด้านขวามือนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ เป็นลักษณะมีการปิดทองอย่างหนาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกจิพระอาจารย์ชื่อดังของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่วิหารพระที่อื่นต่อไปช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปภายนอกกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณศาลาการประเรียนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานบุญอีกที่หนึ่งของวัดโพธิ์แทนนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเกิดนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากทำบุญกับทางวัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาได้ทุกวันนะครับ อยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ มาทำบุญไหว้พระ มาทำบุญถวายสังฆทาน เป็นรายการบุญต่างๆมีมากมายเลยนะครับกับสถานที่ที่วัดนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาชมเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ บริเวณและสถานที่ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ งดงามเลยนะครับอย่างมากมาย แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่วิหารพระนะครับ เป็นวิหารพระนอนนะครับ คนทั่วไปจะเรียกว่าวิหารพระนอน แต่จริงๆแล้ว เป็นวิหารของ องค์พระพุทธโคดมนะครับ เรียกว่าปางสายญาติ เดี๋ยวช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป น้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ กับพระพุทธไสยญาตินะครับ ครับวันนี้เราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ คงจะมีความสุข มีความภูมิใจที่ได้ร่วมบุญกับพวกเรานะครับ วันนี้พวกเราก็ขอเป็นสะพานบุญ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณชุดถวายสังฆทานของวัดโพแทนแล้วนะครับ วันนี้เราภูมิใจที่สุดนะครับ ที่เราได้พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่ของวัดนะครับ แหมชุดถวายสังฆทานเนี่ยโอ้โหงดงามมากสวยงามจริงๆเลยนะครับ เรียงรายไว้อย่างเรียบร้อย นี่ก็คือภาพของหลวงพ่อเกิดนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ก็มีพี่น้องประชาชนให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆก็ยังมีอีกมาก อายุมากๆกันแล้วนะครับ ลูกศิษย์เก่าๆนะครับ นี่ก็คือบริเวณศาลาการประเรียนนะครับ หลังใหญ่มากเลยนะครับ สะอาดเรียบร้อยจริงๆ เห็นแล้วอยากอยู่ที่นี่นะครับ พักผ่อนสบายนะครับ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเยี่ยมเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้เงียบสงบมากนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับ ครับตอนนี้ เราก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ มุมหนึ่งของศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์กันนะครับ สำหรับวิหารหลังนี้เป็นวิหารที่หลังใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์แล้วนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางสายญาติองค์นี้ยาวมากเลยนะครับ แล้วก็องค์ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะว่าสร้างมานานแล้วนะครับ มีมานานแล้ว สำหรับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดตามต่างจังหวัด ถ้ามีโอกาสก็มาจังหวัดนครนายกนะครับ มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ วัดโพแทนนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลโพแทน อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนี้แหละนะครับ บริเวณรอบๆตรงนี้มีพระพุทธรูปมากมายเลยนะครับ นับเป็นร้อยๆองค์เลยนะครับ บริเวณรอบเลยนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับ มาหลายคนเลยติดตามกันมาที่นี่นะครับ ก็มีความยินดีแล้วก็ดีใจที่พบปะสังสรรค์กันนะครับก็เป็นแฟนๆรายการช่องนะครับ ก็ติดตามดูกันมา วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่มาทำบุญไหว้พระกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ แหมนี้นี่นี้จริงๆเลยนะครับ งดงามมากเลยนะครับ งดงามมากจริงๆ ทางวัดก็ดูแลนะครับนำจีวรมาห่มให้กับพระพุทธองค์นะครับ งดงามจริงๆ ชมแล้ว บอกว่ามีความสุขมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม นะครับ เยี่ยมชมไปอีกสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกนะครับ ครับนี่ก็คือพระมหาเจดีย์นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหลังวิหารออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาเยี่ยมชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเข้ามาในพระมหาเจดีย์นะครับ ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันกับบริเวณตรงนี้ มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยครับช่วงนี้ก็ ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วติดตามชมกันไปเรื่อยๆชมกันให้จบคลิปไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราลาจากกันตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความ